สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่มีพลังงานเข้ามารับฟังรับชมแม่หมอในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่กันก่อนเลยนะ แม่หมอหยิบ3ใบแรกก่อนแล้วกันเนาะ มา ไพ่วันนี้นะ สิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะในไพ่นะ The Chariot เนาะ The Chariot 8 ดาบ แล้วก็ 1 ดาบเนาะ Eight of Swords นะคะ เดี๋ยวนะแม่หมอขอดูไพ่ โอเค ตอนนี้ แม่หมอในพลังงานนะแม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณเหมือนจะได้ขยับขยาย หรือออกเดินทางหรือมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะในไพ่ The Chariot ที่แม่หมอรู้สึกนะ แต่ว่าใน8ดาบเนี้ย แม่หมอมองเห็นถึงความกังวลน่ะ ความกังวลในความเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะ ซึ่งคุณไม่แน่ใจแล้วก็ไม่รู้ว่าในความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นในรูปลักษณะ หรือแบบไหน นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกกังวลน่ะ ทั้งที่คุณยังไม่รู้เลยนะว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง ไอความเปลี่ยนแปลงที่มันจะมาเนี่ยคือมันไม่ได้ชัดเจนกับคุณน่ะตอนเนี้ยคุณมันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบเนี้ยแต่คุณรู้ว่าแหละ ว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตคุณแต่คุณยังไม่แน่ใจหรือไม่รู้ว่ามันจะออกมาในรูปลักษณะแบบไหนไอ้ความเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะส่งผลดีหรือมันจะส่งผลอย่างไรกับตัวคุณซึ่งคุณยังไม่ชัดเจน มันก็เลยทำให้ตอนเนี้ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณกังวลน่ะ กังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะดีไหมมันจะเป็นยังไง นะคะ แล้วก็ Eight of Swords เนี่ยนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่า มันก็เลยทำให้เรายังรู้สึกว่าจะเอายังไงดี <laughs> นะคะ เพราะว่า ใน Eight of Swords ใบเนี้ยมันในหนึ่งดาบใบเนี้ยในความรู้สึกของแม่หมอวันเนี้ยไม่ใช่ฟันธงนะ แต่แม่หมอให้ความรู้สึกว่าลมในที่นี้คืออารมณ์อะ <laughs> จริงๆนะ เพราะว่า ในความรู้สึกของหน้าไพ่เนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันแปรปรวนมากเลยในอารมณ์ของคุณอะ พอมาเป็น8ดาบนะแล้วมาใบเนี้ยความรู้สึกบางครั้งก็มั่นคงรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามฉัน พร้อมที่จะยอมรับและเติบโตไปกับมันแต่ฉันคิดว่ามันต้องเป็นสิ่งดีๆแน่นอนแต่บางทีอารมณ์ก็ตก บางทีก็รู้สึกว่า และยังไงแล้วมันจะดีไหมเนี่ย มันเหมือนสวิงมากเลยอะมันสวิงไปสวิงมา <laughs> กับความรู้สึกสองอันเนี้ยบางทีก็ฮึดเนาะ ก็รู้สึกว่าบูสต์ พลังให้กำลังใจตัวเองแต่บางครั้ง ก็โอ้โห สั่นคลอน ตราบใดที่เรื่องมันยังไม่เกิดฉันสั่นคลอนมากเลย อารมณ์แบบสวิงมาก กับสิ่งที่มันจะเข้ามาซึ่งฉันไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือไม่ดีบางครั้งก็อยู่ ในคลื่น การสั่นสะเทือนที่มันสูงๆได้บางครั้งก็ตกโฟลว์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นคุณน่ะ พยายามจะประคับประคองอารมณ์คุณนะ <laughs> ในหนึ่งดาบที่แม่หมอรู้สึกอะแต่จริงๆมันเหมือนลมจริงๆบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ตกอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้นะ รู้สึกสั่นคลอนในความรู้สึกมากบางทีก็ควบคุมความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ทั้งที่ตัวเองอะอยากจะยืนหยัดแบบ อยากจะมั่นคงเนาะอยากจะมั่นคงในความรู้สึกว่าไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงก็ตาม ฉันแค่รู้ว่ามันจะทำให้ฉันเติบโตขึ้นและมันจะขยายเป็นส่วนขยายในชีวิตฉันต่อไปจะเป็นประสบการณ์ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ที่เข้ามาทำให้ชีวิตฉันขยายและเติบโต บางครั้งคิดได้แบบนี้เป็นหนึ่งดาบที่แบบ สู้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้ง ก็ตกโฟลว์ นะคะ คิดแบบ เหมือนอย่างกับแปดดาบนะ นั่นแหละบางทีสถานการณ์รอบนอกไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่คุณคิดไปก่อนคิดไปเองและแม่หมอจะ สัก3ใบนะ ให้คุณดูว่า จะเป็นยังไง ไอการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะเกิดเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง <laughs> อ่ะคุณเห็นไหม คุณเก่งนะจริงๆ แม่หมอว่าใน The Chariot ใบแรกเนี่ยสิ่งที่คุณกังวลน่ะคุณกังวลว่าในความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้การตัดสินใจของคุณน่ะมันจะกระทบกับ คนที่อยู่ข้างหลังคุณไหมด้วยแหละ นะ มันหลายอย่างอยู่มันก็เลยทำให้คุณเป็นแปดดาบอันเนี้ย นะคะแล้วก็เป็นลมสวิงเลยเนี่ย เป็นลักษณะเนี้ยแต่ ในไพ่3ใบที่แม่หมอเปิดมาเพิ่มอันเนี้ยนะไพ่ใต้สำรับแล้วก็อีก2ใบนะคะ ในใต้สำรับที่เปิดขึ้นมาเพิ่มให้คุณ ได้เห็นทิศทางเนี่ยนะแม่หมอมีความรู้สึกว่ามัน คุณยังไม่ได้เปิดตาแล้ว ตอนนี้คุณยังไม่เห็นไงแต่ว่าไพ่เนี่ยก็สามารถที่จะ เป็นการทายและคาดเดานะ ใช้วิจารณญาณอะเนาะ แต่ว่านะมัน ในการที่แม่หมอเปิดมาเนี่ยแม่หมอคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยมันส่งเสริมกำลังใจคุณได้บ้างอะนะจริงๆ เพราะว่าเราแม่ในสิ่งที่แม่หมออยากทำเนี่ยก็คือส่งเสริมกำลังใจให้กับทุกคนเนาะได้สามารถใช้ชีวิต ในทุกๆวันน่ะให้มันมีความสุขมากขึ้นน่ะอย่างน้อยเป็นพลังบวกเป็นพลังงานดีๆให้กับพวกคุณน่ะเนาะ ให้กับทุกคนเนาะ ในไพ่ The Hierophant ใบเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณเก่งนะ และเอาอยู่คุณไม่ต้องห่วง นะคะ แล้วก็คุณก็ไม่ได้โดดเดี่ยวอ่ะไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะเนาะ หมายถึงว่าในพลังงานอ่ะนะมีพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นบุคคลที่รักคุณน่ะอาจจะเป็นครอบครัวเป็น soul family ของคุณที่อาจจะอยู่ภพนี้หรือใดๆอ่ะนะ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นอะ ว่าเขาเป็น soul family คุณก็ได้หรือว่าเป็น วิญญาณบรรพบุรุษอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คุณนับถือ ที่คุณให้ความเคารพนะ อยู่เคียงข้างคุณเลยนะคะเนี่ยมันเหมือน สามถ้วยใบเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะ และมันไม่ได้มีอะไรน่ากังวลมากมายขนาดนั้น และเหมือนว่าในต่อไปอ่ะไอสิ่งความเปลี่ยนแปลงที่คุณจะเจอเนี่ยนอกจากจะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามี backup ของคุณอยู่แล้วด้วยนะ The Hierophant ใบเนี้ย เดี๋ยวคุณจะได้ทำภารกิจร่วมหรือว่ามี อะไรอ่ะมี plan เป็นกลุ่มเจอกลุ่มเจอทีมของคุณอ่ะที่คุณไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆอ่ะแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้น นะแล้วมันจะมีความสบายอกสบายใจนะ เหมือนกับไพ่สามถ้วยใบเนี้ย และในที่สุดนะพวกคุณน่ะจะมาถึงจุดที่มันไปเป็น The Star ใบเนี้ย The Star เนี่ยแม่หมอพูดเสมอว่ามันเป็นจุดถึง มันเป็นดวงดาวที่เราจะได้มาแต่ว่าในเส้นทางนั้นน่ะ มันมาด้วยความภาคภูมิใจอ่ะคือมันไม่ได้ได้มาแบบโอ้ฟ้าประทานอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงเป็นความสามารถที่คุณสั่งสมและทำมันมาจนมาถึงจุดจุดนี้ที่เป็น The Star เนี่ยซึ่งมันน่าภาคภูมิใจนะแม่หมอมีความรู้สึกนะ นะคะ ในความเป็น The Star เนี่ยมันสั่งสมด้วยประสบการณ์ในตัวคุณมากมายเลย นะ แล้วก็เหมือนว่าพวกคุณเนี่ยจะพากันไปให้ถึงเป็น The Star ใบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย วางความกังวลของคุณเอาไว้ก่อนนะ8ดาบเนี่ย แม่หมอคิดว่าในไพ่3ใบเนี้ยอย่างน้อยเนี่ยมันจะเป็นกำลังใจให้คุณได้บ้างน่ะเนาะจริงๆแล้วก็ กับการที่จะละวางไออารมณ์ที่มันสวิงอยู่ตอนเนี้ย8ดาบอันเนี้ยนะ พยายามโฟกัสอยู่กับปัจจุบันเนาะแล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางของในความหมายของแม่หมอคือไว้วางใจนะ ไว้วางใจในพลังงาน ไว้วางใจ ในความคิดเชิงบวก ไว้วางใจว่าคุณคิดดี สร้าง vibration บวกบวกนะคะ อยู่ในฐาน ความถี่ที่มันสูงสูงเนี่ยนะคะ แล้วคุณมีความไว้วางใจให้กับพลังงานจักรวาล แล้วก็ไว้วางใจใน <coughs> ขออภัยค่ะ ในสิ่งที่คุณวางรากฐานมาดีแล้วเนี่ย นะคะ ที่เหลือเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลหรือ โชคชะตา นะ เพราะว่าตอนเนี้ยสิ่งที่คุณทำมาในอัศวิน ใน The Chariot อันเนี้ยนะคะ แม่หมอคิดว่าคุณทำมาเต็มที่แล้วล่ะ แต่ตอนเนี้ย ในสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงคุณแค่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันก็เลยสวิงแบบเนี้ย นั่นแหละนะคะ ไว้วางใจ ในโชคชะตาของตัวเอง ในความสามารถในคลื่นพลังงานบวกๆของคุณ ในการทำงานกับตัวเองมาที่ ไม่ได้มาได้มาด้วยความง่ายดายอ่ะ พยายามสร้างคลื่นพลังงานบวกๆให้กับตัวเองนะ แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งที่มันเป็นบวก สิ่งที่มันดี มาให้กับคุณ นะคะ สักใบหนึ่ง <laughs> ที่ต่อ คุณเห็นไหมอะไร10เหรียญ <laughs> อนาคตนอกจาก The Star แล้วก็มา10เหรียญด้วยนะ นะคะทำใจให้สบายๆนะคะ พยายามโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรา โฟกัสอยู่กับปัจจุบันว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยได้บ่อยๆตลอดตลอดนะเนาะ มันจะทำให้เราเนี่ยปล่อยวางได้มากขึ้นนะ การปล่อยวางอีกวิธีหนึ่งก็คือคอยดึงตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันให้ได้ตลอดนี่แหละ รู้เนื้อรู้ตัวให้ได้ตลอดนี่แหละ แล้วเราจะไม่ไปฟุ้งนะคะ กับอารมณ์ของเรานั่นแหละ เพราะเราอะถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่กับปัจจุบันปุ๊บ เราก็จะไปอยู่อีก2จุดเสมอก็คือไม่อดีตก็อนาคตเนาะ เพราะฉะนั้นการปล่อยวางที่ดีที่สุดคือดึง ตัวเองให้อยู่ใน คลื่นพลังงานของปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้นะ ที่แม่หมอบอกเนี่ย ดูหน้าไพ่แล้วก็ ให้คุณแบบจำหน้าไพ่เอาไว้ว่ามันเป็นพลังงานบวกมากๆนะ ไพ่ให้กำลังใจคุณมากๆเลย โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้ แม่หมอไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ใน Random ถัดไป นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ